เกลขาลูก เกลขาลูก ได้ป่ะ
เขาว่า เขาว่า
I'm a Porsche with no brakes.
นี่ในน้องเกลน้องเกลน้องเกล
เกล บ๊ายบาย
โอ้น่ารักมาก น้องเกลเรียกป้าคนนี้เขาดูคลิปน้องเกลทุกวันเลย ทั้งวันทั้งคืนถ่ายแล้วดิ ป้าคนนี้ก็ดูคลิปน้องเกลทั้งวันทั้งคืน ไม่หลับไม่นอนเนี่ย
I don't need battery.
แม่อุ้มไม่ไหวชุดนี้ป้าเจี๊ยบ อยากให้มีผู้ชาย
โอ้น่ารักมาก น้องเกลเรียกป้าคนนี้เขาดูคลิปน้องเกลทุกวันเลย ทั้งวันทั้งคืนถ่ายแล้วดิ ป้าคนนี้ก็ดูคลิปน้องเกลทั้งวันทั้งคืน ไม่หลับไม่นอนเนี่ย
เดินเลยครับเดินเลย เดินเลยครับ
โอเคค่ะ
Here come old high top, he come grooving up slowly. He's got monkey fingers, he shoot Coca-Cola, he can do it.